ยิ้มแห่งวันวานยังอุ่นอยู่ในใจ รอยชอล์กที่เขียนไว้ยังไม่จางหาย เสียงหัวเราะของศิษย์ในห้องเรียนนั้นมากมาย คือความทรงจำงดงามที่ครูไม่ลืมเลือน หลายปีเดือนผ่านพ้นด้วยหัวใจศรัทธา สอนศิษย์ด้วยเมตตาและแรงรักไม่เสื่อมคลาย แม้วันนี้ถึงเวลาต้องลาจากไป แต่หัวใจครูยังอยู่ตรงนี้ไม่ไกลเกิน คุรุมุทิตากสินานุสรณ์ วันแห่งเกียรติและความภาคภูมิใจ ร่วมส่งครูกมล พลโยธาด้วยหัวใจ จากหาญใจพิทยาคมที่ครูรักและผูกพัน ขอขอบคุณผอ.ประสิทธิ์ คำกิ่ง ผู้นำแสงจริงแห่งสพป.อุดรเขตโซ ที่ร่วมเอ่ยคำยินดีด้วยความเคารพในศรัทธา แด่ครูผู้สอนด้วยใจตลอดมา หยาดเหงื่อครูคือเพชรงามแห่งแผ่นดิน ทุกบทเรียนคือศิลป์ล้ำค่าในใจศิษย์ ครูคือผู้จุดไฟ ให้แสงแห่งชีวิต ส่องนำทางให้ศิษย์ก้าวไปสู่วันใหม่ ครูรุมุทิตากสินานุสรณ์ คือบทเพลงแห่งความรักจากใจคน แม้ครูพักงานไปแต่ความดีไม่อาจลบเลือน ชื่อกมล พลโยธาจะอยู่ในใจทุกคน ตลอดไป
มีชอล์กในมือถือเป็นงานหลัก ทุกคนรู้จัก ตัวฉันในนามว่าครู ด้วยจิตวิญญาณ บอกให้โลกได้รู้ หัวใจของครู ผู้มีแต่เอื้ออาทร
เด็กๆเล็กๆเหมือนดังผ้าขาวผ่อนสั้นผ่อนยาวรู้ผิดรู้ถูกเสียมสอน
รู้สูงรู้ต่ำ ผู้ใหญ่ว่านอนกตัญญูไว้ก่อนไม่เคยสอนให้เนรคุณ ชีวิตพ่อพิมพ์ก็เหมือนเรือจ้าง
ครูตั้งใจสร้าง
เอาปัญญาเป็นทุน
เธอผ่านได้ดีพ่อพิมพ์คนนี้คอยลุ้น
วันไหนศิษย์เราหมกมุ่น คุณครูคนนี้เสียใจ นักเลงเกเรทำตัวแกกกักศิษย์เอ้ยฟังนะเขาจะว่าศิษย์ใครจะปริญญาตรี คุณครูคนนี้ภูมิใจ เมื่อพาเธอข้ามฝั่งได้
คนที่ภูมิใจ ก็คือพ่อพิมพ์
ชีวิตพ่อพิมพ์ก็เหมือนเรือจ้าง
ครูตั้งใจสร้าง
เอาปัญญาเป็นทุน
เธอผ่านได้ดี พ่อพิมพ์คนนี้คอยลุ้น
วันไหนศิษย์เราหมกมุ่น
คุณครูคนนี้เสียใจ นักเลงเกเรทำตัวเกะกะศิษย์เอ้ยฟังนะเขาจะว่าศิษย์ใครจบปริญญาตรี คุณครูคนนี้ภูมิใจ
ขบวนนางรำได้รับความอนุเคราะห์จากโรงเรียนวังสามหมอวิทยาคารนะครับในวันนี้ ทั้งเป็นขบวน ขบวนเกียรติยศและก็ชุดการแสดงด้วย
ค่ะหน้าตาของท่านนะคะยังสดใสนะคะยังเด็กอยู่เหมือนที่เกษียณอายุราชการนะคะดูแล้วยังอายุไม่ถึงหกสิบปีเลยนะคะ ค่ะก็เรียนเชิญนะคะพักผ่อนนะคะนั่งตามอัธยาศัยก่อนนะคะ
ครับหลังจากรำเข้ามาแล้วก็จะเรียนเชิญท่านผู้
นายกมล พลโยธา บรรจุเข้ารับราช การเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง โรงเรียนบ้านคลองเจริญ อำเภอสุวรรณคูหา จังหวัดอุดรธานี ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู โรงเรียนหาญใจพิทยาคม นางเสาวนี ชัยมูล
ศรีชัยสิทธิบรวรขอเสริมพระพรมาเหนือเขายังกะหอม ควันเจ้าไปอยู่หมู่เด่นจอมพยนแก้วล้อมหิมพานมันเหตุเท้ามา อยู่เถื่อนน้ำสีทันดอนธรรมมูลาภา อยู่เวหนอโยธยานครใหญ่ให้ขึ้นมา ด่วนได้สุขีแก้วควันมา มาเยอะไอ้ขิงแก้วควันมา ว่า มาเยอะมูละอ่อนละหิงเขา เอ้ยหิงเขาละเนาละยังกันกะมองคุ้มค่าพ้องประดับ
จากโรงเรียนวังสามหมอวิทยาคารนะคะ
ครับสุดยอดครับอย่าเพิ่ง ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับผม นะครับพ่อครูแม่ครูทุกท่านนะครับ ยังหนุ่มๆสาวๆนะครับยังคงมีไฟกับการศึกษานะครับผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าโรงเรียนไหมนะครับทุกปีถือว่าเป็นวันอำลาสี ชุดราชการนะครับเป็นวันอำลาสีกากีนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ครบทุกท่านสามารถถ่ายภาพยิ้มรอๆสวยๆก่อนครับก่อนที่ผมจะเรียนเชิญท่านประธานในพิธีเชิญคุณครูบุญย่งครับ เอาภาพแห่งความประทับใจ
คุณครูขยับขยับ
ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีท่านดรประสิทธิ์ คำกิ่งผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตสอง ขึ้นบนเวทีเพื่อมอบของที่ระลึกและกล่าวแสดงมุทิตาจิตแก่ผู้เกษียณอายุราชการขออนุญาตเรียนเชิญด้วยความ
เรียน พ่อครูแม่ครูทั้งสิบเอ็ดท่านที่ท่านจะเกษียณอายุราชการ ในปีนี้นะครับท่านนายกสมาคมครูอำเภอวังสามหมอ ท่านผู้นำท้องถิ่น ท่านผู้บริหาร ที่เพื่อนน้องครูที่เคารพรักรวมถึง แขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านที่มาร่วมงานมุทิตาจิตในปีนี้นะครับ ชีวิตคนเรานะครับเริ่มต้นมาตั้งแต่การศึกษา ยากมาก แค่การศึกษาก็ยาก แล้วยิ่งยากกับอีกคนกลุ่มหนึ่งที่ไม่มีความพร้อม เมื่อจบการศึกษาแล้วต้องมาประกอบอาชีพ โดยเฉพาะการรับราชการ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งรับราชการครูนี้ยิ่งยาก แสดงว่าทั้งหมดนี้เป็นบุคคลที่มีความรู้ความสามารถเป็นเบื้องต้น เมื่อเข้ามาในระบบได้แล้ว การปฏิบัติหน้าที่ของครู ไม่ว่าครูหรือผู้บริหารนะครับ ยิ่งยากขึ้นไปอีกหลายเท่า หลายคนนะครับ ไม่มีโอกาสได้มาถึงวันนี้ คือวันที่เกษียณอายุราชการ เนื่องจากต้องเจออุบัติเหตุทางระบบราชการ ต้องออกจากระบบก่อนกำหนด แสดงว่าทั้ง สิบเจ็ด ท่านวันนี้ เป็นครูที่มีการปฏิบัติหน้าที่อย่างดี ประพฤติตนตามกรอบของจรรยาบรรณวิชาชีพ ตามข้อบังคับของครุสภา และที่สำคัญนะครับ ทุกโรงเรียนผมไปเยี่ยมมาแล้วนะครับ ทุกท่านเป็นครูที่เป็นครูมืออาชีพ จนทำให้ท่านมาถึงวันนี้ได้นะครับ คนเราทุกคนนะครับ เมื่อย่างเข้าวัยรุ่น ทุกท่านจะมีเวลาเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ ร่างกายสมบูรณ์ อาจจะไม่มีความพร้อมเรื่องเงิน มาอีกห่วงหนึ่งท่านได้ทำงานที่มั่นคง เวลาท่านจะหายไป ความพร้อมด้านร่างกายก็จะมีขึ้นมาแต่ไม่เต็มร้อย ความพร้อมด้านการเงินเต็มที่ แต่ทุกท่านทั้ง สิบเจ็ด ท่านนับตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาไปนี้ เวลาจะกลับคืนให้ท่านเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ ร่างกายอาจจะเต็มร้อยบางท่าน หลายคนอาจจะไม่เต็มร้อย สภาพการเงินก็แล้วแต่เศรษฐกิจของท่าน ขอฝากทุกท่านว่า เวลาที่คืนมาเต็มร้อย ท่านนำไปดูแลสุขภาพท่าน นำไปดูแลความสุขของครอบครัว แล้วเกษียณอายุราชการให้พักผ่อนนะครับ ให้พักผ่อน ให้ไปทำกิจกรรมนันทนาการที่ท่านชอบ ใครชอบเที่ยวก็ไปเที่ยว แต่งตัวโก้ๆไปกินกาแฟที่เซ็นทรัลนะครับ ทำกิจกรรมที่มีความสุขนะครับ ท้ายที่สุดขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านนับถือดลบันดาลให้ท่านและครอบครัวมีความสุขในถนนสายที่ หกสิบเอ็ด ครับ ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณท่านประธานในพิธีเป็นอย่างสูงครับเสียงปรบมือด้วยครับ ท่านผู้อำนวยการพิสมัยบักพันธ์ครับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านไทยสมพรครับท่านต่อไปครับท่านผู้อำนวยการวุฒิชิตมุกดาพันธ์ครับผู้อำนวยการโรงเรียนนานกชุมพิทยาคมครับ ท่านต่อไปครับคุณครูอุทุมพรสอนสกุลครับคุณครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนอนุบาลวังสามหมอครับ ต่อไปคุณครูลำพันธ์ทักสมศรีครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนอนุบาลวังสามหมอครับ ท่านต่อไปครับคุณครูเสาวณีชัยมูลครับครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนอนุบาลวังสามหมอครับ
ท่านต่อไปนะคะ คุณครูคำใหม่พนมเขต ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนโคกสว่างดงงามน้อย ท่านต่อไปนะคะ คุณครูปรีดีสว่างวง ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านคำโคกสูง ท่านต่อไปนะคะ คุณครูบุญร่วมบุญรักษา ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านคำน้อย ท่านต่อไปค่ะ คุณครูจันทองเกื้ออนันต์ ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านคำยาง
ครับท่านต่อไปครับคุณครูธัญพรเบ้าหัวดงครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านหนองกุงทับม้า คุณครูอุบลรัตน์ อุดชาชนครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนหาญใจพิทยาคม คุณครูกมล พลโยธาครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนหาญใจพิทยาคม คุณครูรัชดาศรีโลห่อครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนวังสามหมอวิทยาคาร คุณครูทมนวันศรีลินครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนวังสามหมอวิทยาคาร และนายอภิรักษ์จันทบาลนักการพันโรงโรงเรียนบ้านดงกลาง ครับนี่ก็คือเกียรติบัตรบุคลากรผู้ทรงคุณค่าทางการศึกษานะครับ วันนี้ดูสีหน้าของผู้เกษียณอายุราชการทุกท่าน สีหน้าทุกท่านมีความปลื้มปิติยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่วันนี้ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านมาร่วม งานแสดงมุทิตาจิตนะครับ ถือว่ามาร่วมเป็นเกียรติส่งทุกท่านนะครับ สู่เส้นชัยวัยที่ หกสิบเอ็ด นะครับ คุรุมุทิตากสินานุสรณ์นะครับ ของสมาคมครูและบุคลากรทางการศึกษาอำเภอวังสามหมอนะครับ ซึ่งประเพณีนี้เราจัดกันเป็นประจำทุกๆปีนะครับ เพื่อเป็นการให้เกียรตินะครับ กับผู้เกษียณอายุราชการในสมาคมนะครับ ขอ
นายกสมาคมครูอำเภอวังสามหมอ คณะท่านผู้บริหารทุกท่าน ผู้นำชุมชน คุณครูทุกท่าน และบ่มนิสัยแล้วก็ ให้ความรู้ทางวิชาการปลาบปลื้มแล้วก็ความรักนะคะ ทุกๆครั้งที่ได้คุยกัน ท่านจะระลึกถึง บุญคุณของคุณครูบาอาจารย์ของท่านนะคะ บทกลอนนะคะขอมอบให้กับท่านผู้เกษียณทุกๆท่านนะคะ เมื่อถึงวันเวลาฟ้าก็เปลี่ยน การเกษียณเวียนมาน่าใจหาย ต้องอำลาจากกันแสนอาลัย แต่สายใยความผูกพันยังมั่นคง คุณความดีประจักษ์เป็นหลักฐาน ตรากตรำงานอย่างซื่อสัตย์มิไหลหลง พัฒนาชาติไทยให้ยืนยง เกียรติดำรงก้องปรากฏมิวางวาย ระยะทางจักเป็นเครื่องพิสูจน์ม้า วันเวลาบอกคุณค่าของคนวาย
ขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการยุพาวรินทร์แก้วมงคลทรัพย์เป็นอย่างสูงครับและท่านจะมอบงบประมาณสนับสนุนสมาคมนะครับขออนุญาต
แล้วก็บางท่าน ก็ มาจากหลาย บรรจุครั้งแรก ไกลๆสุดท้ายก็กลับมาบ้านเหมือนดิฉันกับท่านผอ.พิสมัยเนี่ย ไม่รู้อีโหนอีเหน่ พอไปเจอกันอีกทีอ้าว มาได้ยังไงนะคะไปเจอกันที่จังหวัดบุรีรัมย์สอนท่านสอนมัธยมโดยฉันสอนประถมนะคะอยู่อำเภอเดียวกันแล้วก็ตำบลเดียวกันอยู่โรงเรียนใกล้ๆกันนะคะ เขาก็เลยบอกว่าทุกทุกสิ่งทุกอย่างที่ที่เราเกิดมาเนี่ยไม่ใช่ว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญคุณครูทุกท่านมายืนอยู่ตรงนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแสดงว่าทุกคนที่มาเกี่ยวข้องกันในวันนี้มีบุญวาสนาต่อกันนะคะ ทีนี้นะคะในฐานะที่พวกเรานะคะจะหยุดนะคะคำว่าเกษียณคือการสิ้นสุดสิ้นสุดในที่นี้หมายถึงการสิ้นสุดหน้าที่ของของราชการนะคะอยู่ในกรอบของเวลาอยู่ในความรับผิดชอบที่มีนักเรียนที่ลูกพ่อแม่ผู้ปกครองเขามาฝากไว้กับเราเราขอหยุดไว้ตรงนี้แต่ เราจะไปเริ่มต้นพวกเราจะเดินทางด้วย ความสุข นะคะจะไม่เดินทางด้วยความประมาทจะไม่ให้ท่านได้บอกว่าห่วงเหลือเกินจะไม่ให้มีแน่นอนนะคะก็ ขอขอบคุณท่านนายกสมาคม ครูและบุคลากรทางการศึกษาอำเภอวังสามหมอของเราท่านคณาณัชภูมิภูขาวท่านผู้บริหาร แล้วก็ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านที่ทำให้งานนี้ได้เกิดขึ้นทั้งทุกๆกิจกรรมนะคะไม่ว่าจะสถานที่ชุดการแสดงหรือกิจกรรมทุกกิจกรรมการต้อนรับบอกได้ จากใจจริงว่าประทับใจจริงๆค่ะแล้วก็ท้ายสุดนี้นะคะขออาราธนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ ทุกท่านนะคะได้เคารพนับถือจงปกปักรักษาคุ้มครองให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญขอขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบพระคุณคุณครูทุมพรเป็นอย่างสูงครับสุดท้ายขอเสียงปรบมือดังๆให้กับผู้เกษียณอายุราชการทุกท่านเลยครับ ขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงครับถือว่าวันนี้ท่านทดสอบผ่านครับ ครับผม
ยิ้มแห่งวันวานยังอุ่นอยู่ในใจ รอยชอล์กที่เขียนไว้ยังไม่จางหาย เสียงหัวเราะของศิษย์ในห้องเรียนนั้นมากมาย คือความทรงจำงดงามที่ครูไม่ลืมเลือน